สวัสดีค่ะลูกๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ในวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะคาบที่แล้วเนี่ยลูกๆได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องดินไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทราบความหมายของเรื่องดินนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเรื่องการเกิดดินนั่นเองนะคะ ลูกๆสงสัยไหมคะว่าดินเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ลูกๆเนี่ยทุกคนรู้จักดินใช่ไหมคะ แต่มีใครเคยทราบบ้างว่าดินเนี่ยมีแหล่งกำเนิดนะคะ หรือว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง ถ้าลูกๆคนใดสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเกิดดินกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ
ก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ เรื่องของดินรอบตัวเรานะครับ อ่ะสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้นะครับ ก็คือการเกิดดินนะครับ ดินเกิดจากการสลายตัวการผุของหินแล้วก็แร่ต่างๆจนมีขนาดเล็กลงนะครับ การสลายตัวของหินและแร่ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆเช่น สภาพอากาศ ลม ฝน พายุนะครับ โดยจะกระทำให้หินเกิดการกร่อนพังทลายและผุพังอยู่กับที่นะครับ จนกลายเป็นวัตถุต้นกำเนิดนะครับ จากนั้นจึงผสมคลุกเคล้ากับซากสัตว์ซากพืชที่เน่าเปื่อยนะครับ เน่าเปื่อยผุพังจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ที่อยู่ภายในดิน คลุกเคล้ากัน จนเกิดเป็นดินในที่สุดครับ ซึ่งการเกิดดินนี้จะใช้ระยะเวลานานมากๆ เป็นล้านล้านปีเลยนะครับ
เมื่อกี้ลูกๆก็ได้ดูวิดีโอของคุณครูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเกิดดินนะคะ ดินเนี่ยเกิดจากการสลายตัวผุพังของหิน แล้วก็แร่ต่างๆนะคะ โดยการสลายตัวเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้หินแล้วก็แร่นี่มีขนาดเล็กลงนะคะ การสลายตัวของหินและแร่จนมีขนาดเล็กลงเนี่ยอาจจะเกิดจากสภาพอากาศนะคะ เกิดจากสภาพอากาศพวกลมฝนนะคะ แล้วก็แสงแดด กระแสน้ำหรือว่าธารน้ำแข็งเหล่านี้นะคะทำให้ หินและแร่เนี่ยเกิดการผุพังนะคะ จนมีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ไปผสมกับซากพืชซากสัตว์นะคะ ที่เน่าเปื่อย แล้วก็ผุพังโดยพวกจุลินทรีย์ที่อยู่ภายในดินนะคะ จนเกิดเป็นดินในที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพอากาศนะคะ ที่ทำให้พวกหินแล้วก็แร่เนี่ยผุพังจนกลายเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าวัตถุต้นกำเนิดดิน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอนินทรีย์วัตถุนะคะ ยอยักษ์จะไม่มีการันนะคะ ซึ่งเราถือว่าหินและแร่หรืออนินทรีย์วัตถุนี้จะเป็นต้นกำเนิดดินนะคะ นอกจากหินและแร่แล้วนะคะ ก็จะมีซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยนะคะ ผุพังโดยจุลินทรีย์เนี่ยจะช่วยย่อยนะคะ เราก็จะเรียกว่าอินทรีย์วัตถุหรือว่าฮิวมัสนั่นเองนะคะ จนเกิดเป็นดินในที่สุดผสมคลุกเคล้ากันนะคะ อ่ะทีนี้เป็นแผนภาพนะคะ แผนภาพแสดงกระบวนการเกิดดินนะคะ คุณครูก็จะเว้นช่องว่างเอาไว้สี่ช่องว่างนะคะ เรามาดูกันว่ากระบวนการเกิดดินเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะอ่ะสิ่งแรกเลยก็คือหินและแร่ต่างๆใช่ไหมคะ ที่ผุพังนะคะ ที่สลายตัวผุพังอาจจะเป็นเพราะโดนฝนนะคะ ฝนตกทุกวันทุกวัน โดนแสงแดด โดนลมพัดนะคะ จนหินและแร่เนี่ยมีขนาดเล็กลงนะคะ จนกลายเป็นอะไรคะ หินและแร่ที่ผุพังและสลายตัวจนมีขนาดเล็ก เราเรียกว่าอนินทรีย์วัตถุนะคะ หรือว่าเป็นวัตถุต้นกำเนิดดินนั่นเอง นอกจากหินและแร่ต่างๆแล้วนะคะ วัตถุต้นกำเนิดดินก็ยังเกิดจากอะไรอีกคะ ซากพืชและซากสัตว์นะคะ ซากพืชและซากสัตว์อาจจะเป็นพวกสัตว์ต่างๆนะคะ งู อึ่งอ่าง หรือว่าใบไม้กิ่งไม้ต่างๆเนี่ย เมื่อตายนะคะ เมื่อตายไปเนี่ยก็จะเกิดการเน่าเปื่อยนะคะ แล้วก็มีการย่อยสลายโดยจุลินทรีย์นะคะ ก็จะทำให้เป็นจากการย่อยสลายเน่าเปื่อยเหล่านี้นะคะ ก็จะกลายไปเป็นอินทรีย์วัตถุหรือว่าฮิวมัสนั่นเองนะคะ เมื่อ ซากพืชซากสัตว์ หินและแร่ต่างๆนะคะ เกิดการผสมคลุกเคล้านะคะ แล้วก็ทับถมกันเป็นเวลานานก็จะกลายไปเป็นอะไรคะ ก็จะกลายไปเป็นดินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นดินก็เกิดจากพวกหินและแร่ต่างๆนะคะ ที่มีการสลายตัวผุพังนะคะ จนกลายเป็นอนินทรีย์วัตถุ หรือว่าวัตถุต้นกำเนิดดินนะคะ ไปผสมคลุกเคล้านะคะ แล้วก็ทับถมกันเป็นเวลานานนะคะ เป็นล้านปีนะคะไปผสมคลุกเคล้านะคะ กับซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย แล้วก็ย่อยสลายจนกลายเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ ก็จะกลายเป็นวัตถุต้นกำเนิดดินนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูเกร็ดวิทย์น่ารู้ ลูกๆหลายๆคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่า จุลินทรีย์ที่ครูพูดถึงจุลินทรีย์ซึ่งอยู่ในดินที่มาย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ ให้เน่าเปื่อยเนี่ยคืออะไรนะคะ จุลินทรีย์เนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่ไม่ใช่พืช แล้วก็ไม่ใช่สัตว์ มีขนาดเล็กนะคะ จนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองเห็นภาพของจุลินทรีย์ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ ซึ่งสามารถขยายสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเนี่ยให้เราเห็นได้นะคะ จุลินทรีย์ก็ได้แก่พวกราแบคทีเรียนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์บางชนิดเนี่ยก็จะช่วยย่อยสลายสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆที่ตายแล้วเนี่ยให้กลายเป็นอินทรีย์วัตถุได้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพนะคะ ภาพของจุลินทรีย์กันบ้างนะคะว่าจุลินทรีย์เนี่ยที่จะช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะคะ มีอะไรบ้างนะคะอ่ะหนึ่งจุลินทรีย์สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะ อันนี้ลูกๆก็ดูเอาไว้นะคะ หรือว่าศึกษาเอาไว้เพื่อเป็นความรู้รอบตัวนะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องจำก็ได้นะคะ ให้เรารู้ไว้ว่าจุลินทรีย์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ จุลินทรีย์กลุ่มแบคทีเรียนะคะ รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแท่งนะคะ ยาวๆนะคะ ต่อมาค่ะ จุลินทรีย์กลุ่มรานะคะ กลุ่มราที่เป็นเส้นใยนะคะ เวลาอาหารที่มีเชื้อราเนี่ย ถามว่าเรารับประทานได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าขนมหรือว่าของต่างๆนะคะ ของกินขึ้นราเราก็ไม่ควรรับประทานนะคะอ่าต่อมาจุลินทรีย์แอคติโนไมซิสนะคะ ชื่ออาจจะยากนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะให้ลูกๆดูภาพนะคะ ดูภาพประกอบเพื่อเป็นความรู้ของตัวเองนะคะ จุลินทรีย์พวกโปรโตซัวนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์กลุ่มยีสต์นะคะ อันนี้เราก็จะได้ยินบ่อยๆนะคะ จุลินทรีย์กลุ่มเชื้อรานะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของจุลินทรีย์นะคะ ที่ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวให้ลูกๆเนี่ยทำแบบฝึกนะคะ อ่ะ ทำแบบฝึกลงในใบงานนะคะ อันนี้เนี่ยคุณครูไม่ได้ให้ใบงานมาทั้งใบนะคะ อ่ะ อย่างถ้าเป็นใบงานทั้งใบเนี่ยลูกๆอาจจะปริ้นออกมาได้นะคะ แต่ว่านี้เนี่ยครูอยากจะฝึกให้ลูกๆเนี่ยวาดภาพนะคะ เพราะว่าการเขียน การวาด แล้วก็การเติมคำลงไปด้วยตัวเองเนี่ยจะทำให้ลูกๆเนี่ยฝึกสมาธิ ฝึกความจำนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ เป็นการฝึกเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นลูกๆจะจำข้อความที่ตัวเองเขียน เขียนคำได้ถูกต้อง แล้วก็จะมีความจำที่แม่นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำคาบนี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ลูกๆก็หาเวลาว่างทำได้นะคะ ค่อยๆทำแล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ คำสั่งก็คือจงนำข้อความที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างกระบวนการเกิดดินให้ถูกต้องนะคะ มีคำทั้งหมด หก คำ มีช่องทั้งหมด หก ช่อง ใครนะคะจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอของคุณครูได้นะคะ อ่ะ แผนผังหรือว่าชิ้นงานตัวนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ จากดินอยู่ด้านบนก็มาเป็นดินอยู่ข้างล่างนะคะ แต่คุณครูเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของลูกๆนะคะ เขียนด้วยลายมือเป็นระเบียบนะคะ ฝึกการเขียน การที่เราเขียนเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยเขียนบ่อยๆ จะทำให้เราเขียนคล่อง เขียนถูกต้องนะคะ แล้วก็จะจำสิ่งที่เขียนได้แม่นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกๆ อย่าลืมนะคะ ทำในใบงาน วาดภาพ ระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเพ็ญศรีก็หวังว่าลูกๆนะคะ คงจะเสร็จงานของคุณครู แล้วก็อย่าลืมส่งกันบ้านนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ